สวัสดีครับวันนี้เข้ามาพักแรมอยู่อ่าวมะนาวหนึ่งคืนครับผมแต่ละคนบอก สุด
เรามาแบบ
มาทะเลไงมันก็ต้องแบบ
จะไปไหนจะไปไหนนี่
รีแลกซ์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปรวมก่อนนะครับ
ครับผม
จะร่วมนะครับผม มึงยูริอุ่นยูริชุดว่ายน้ำปะนี่
ยูริกินหัวเจ้าได้ไหม
อืมเดี๋ยว
เออมันต้องได้อยู่น้ำเจ้า
กางเกงในสีแดงมาให้ ผมไปอะไรซื้อมายูริ นี่ เก๋งสาวๆ ร้านมือกาแฟเขา กำลังสิร่วมครับพี่น้องกำลังมีไรสด ขายบัตรครับผมมันนี้เขานอนอยู่นี่คืนหนึ่งครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อผู้ใดนี่
ไปแม่ศิลปินไหม ไปไหม
สวัสดีจ้า ไลฟ์สดบันนี้
บอเคเคคลิปลง เห็นมาทางหลังก็งามกว่านี้แล้วมาทางหน้าก็ได้
เราไม่เป็นแบบนั้นพี่เบส
นี่ยังเอีย ลีโอ
เลี้ยวตกโตตลอดเลยอ่ะ
อันนี้มันหลุด
มิโซไหนมิโซนี่นะ
สวัสดีด้วยนะคะทุกคน
กล้ามไหม
พี่พี่พี่ น้องน้ำ
ไหนน้องน้ำ
ว้าย
ไปช่วยกันเด้อ นี่มาดูคนสวย
โกกีก็โกกีเถอะแพ้พี่น้ำไปเลยอ่ะเออลีโอก็หลบค่ะวันนี้
เอาโต๊ะตัวหนึ่งมาตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
นิวก็เสือมันหนาอันเดียวกันไอ้เสือก็มัน
กล้องกล้องยกโต๊ะอันหนึ่งมานี่ได้บอก
ไม่เดียวไม่แซ
โต๊ะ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 
ม พี่อุ้ย
มันมัน
อันนี้ของเราเราจอครับ
ของเราจองอันนี้ไหม
บรรยากาศดีดีพี่น้องวันนี้เขาพักอยู่นี่ คืนหนึ่งครับผม ก่อนจะไปงานสมุยพรุ่งนี้
แล้วออกเขามาทำรุ่นแบบนี้ไม่ได้ ก็โดนเพื่อทำอะไรใช้ ติ๊กต็อก หรอ มากสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิไลฟ์สดแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ขอเรียกนะครับ
ผู้ใดนี่ครับ
ขอทาง
ยังกว่า
โอ้ยโอ้ยหน่อยโอ้ยหน่อย
เรียกใส่ป่าเลย
โอ้ยเป็นน้ำแผ่นตานี่นะ
อันนั้นเป็นไตอีกแล้ว
ไปเจอกันครับผม
อธิบายก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมอยู่สองพัก สิได้เบิ้งผู้ใดเห็นหยังครับผม คุณนายแบบของ
เตรียมแผนงานโชว์นะครับ
คุณนายแบบเห็นหยังอีกคนน่ะ ซีแกมจินจัง ปากกาทนง ไปบานี่ นี่จะเป็นแม่นกกับครูพิกกี้ มันเจิดเลยเด้นี่ เนี่ย ไป พี่อุยายครับอันนี้พี่อุยาย ยูรียูรีเรียนรอบนะนี่ก็จะเป็นสแตม ว้าคืนนี้ครับ คุณแม่เสียแม่ไม่เล่นน้ำ ยัง
โทรศัพท์ทุกชีวิตอยู่นี่ค่ะ
เขาวางไว้
เป็นปู่สวมเฝ้าทรัพย์
คุณนายแบบห้อง พี่ดีวัดใช่แบบ ชอปเปอร์ บอลอาร์ตแล้วก็พี่กีครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ ก็โดด โอ้ ถ้าสิกระชากตกวันนี้ตกอะไรก็ตกอะไร เอายูรีแน่ยูรีแน่ไปดิ บรรยากาศ นู่น